สามคันนี่ได้ ไปเติมลมมาเมื่อกี้
วายุ
<laughs> ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ปวดดัก
ปวดหลัง
ปวดดัก
ปวดดัก
ที่เราทำถนน เผลอไปเหยียบเบรกแรงเงินปัดปี๊ดนึง
ขับ street แบบเฉียวๆนะฮะดุดันไม่เกรงใจใคร
ตายอ่ะ ตายอ่ะ ตายกูตาย ไม่พี่เคยรถสไลด์
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม TheSkyRacing วันนี้เนี่ยเราจะขับ Steed 400 และ Rebel ไปอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะครับ รวมระยะทางแล้วเนี่ย ไปกับ เกือบ 30 กิโลเมตรนะครับ นี่ <laughs> โคตรไกล มาดูกันนะครับว่า Steed 400 และ Rebel เราเนี่ย จะไหวไหม นี่ ครับนี่ก็เป็น Rebel 500 ของน้องเอกนะครับผม เอกอะไรครับ เอกฟรีกัน
เอกปีการ
<laughs> อันนั้นก็แฟรงค์นะครับ <coughs> แฟรงก์เฟิร์ต Steed 400 ของเรา สวยๆเลยครับผมสอบถามได้นะครับสองคันนี้ขายอยู่ครับผม คันนี้ 155,000 บาท คันนี้ 168,000 บาทนะครับ custom จากสำนักดังนะครับ ทักแชทสอบถามผมได้ หรือว่าโทรเบอร์ 063-994-9619 นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับผม มีให้เลือกครับสองคันนี้ คันนั้นก็ติดจองแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็รอ <coughs> พี่ตูมอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็มาพบกวนแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ พี่ตูมมี่ Family Girl ครับ นี่ รถพี่ตูมก็คือคันนี้นะครับผม น้องเอก ไปพี่แฟรงค์ประจำที่เลย ใส่อย่างนี้แหละเท่แล้วไม่ต้องใส่หรอกเสื้อแขนยาว อย่างนี้แหละ สดๆไปเลย <laughs> ทุกท่านล่ะ <laughs>
มันดูแบบ ไม่ได้ดิ มันดูแบบ จะเรียกว่างี้ละดัน
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ออกเดินทางแล้วนะครับ วันนี้ฟ้าดูครึ้มๆ แต่อากาศก็ยังร้อนอยู่นะครับ ไม่เป็นไร ทริปนี้ชิวๆครับ ลุยกันต่อหนทางยังอีกยาวไกล 95 150ครับ
150
เอา100พอพี่ตูม100เดียวพอมันมีน้ำมันอยู่100 สามคันนี้ได้มั้ย คันละร้อยคันละร้อย มาครับผม
แต่แล้วจู่ๆพี่ตูมก็ขับออกไปก่อนนะครับ หรือว่าพี่ตูมจะไม่เห็นเรานะ คิดว่าเราขับออกไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเราต้องรีบตามไปแล้วครับผม
ไปเติมลมมาเมื่อกี้
ว่าอยู่
<laughs> ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง ขี่โอเคไหมพี่ตูม มาสลับได้นะ มา
โอเคครับ เดินทางกันต่อ เราก็มาได้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับก็แวะเติมน้ำมัน เมื่อกี้พี่ตูมก็หลงออกมาก่อนนะครับ <laughs> เดินทางชิวๆครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ รถในเมืองก็อาจจะเยอะ หน่อยนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ตอนนี้เราก็อยู่ใจกลางเมืองยโสธรนะครับทุกคน สภาพทุกคนคือพร้อมฟิตสุดๆครับ นี่อาจารย์แฟกเรากดแรงทีหนึ่งน้องเอกครับผม จัดไปครับ โอ้โอเหมือนทางข้างหน้าเขาจะทำถนนใหม่นะครับ เส้นยโสธรจะเข้าพนมไพรครับผม เส้นนี้เขาก็ขยายเลนนะครับ จาก 2 เลนเป็น 4 เราก็ Street Enduro ไปเลยครับ นี่พี่ตูมเรา
ชวนพี่นุมาด้วย
ได้พี่ตูม
ลืมเลยเมื่อกี้เนี่ย ปวดดัก
ปวดหลัง
ปวดดัก
ปวดดักสลับกันพี่ตูมพี่ตูมขี่นี้
ไม่ได้ขี่นานเนาะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงไอรีนคาเฟ่แล้วนะครับ
ตัดเฉียงเลยพี่ตูม
ทางดินที่เราทำถนนเนี่ย
เออ
เผลอไปเหยียบเบรกแรงเงินหักปี๊ดนึง
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาทางไอโดโลเหมือนเดิมนะครับผม เป้าหมายต่อไปของเราก็คือการไปเขื่อนเก็บน้ำพนมไพรยโสธรนั่นเอง
ตายอะ ตายอะ
คัด
ตายกูตายตายกูตาย ไม่พี่เคยรถสไลด์
หลังจากที่ตูมยืนเสร็จแล้วเหรอ หลังจากยืนแล้วนั่งใช่ไหมหรือตอนไหน
มัน ต อนยืนน่ะเฮ้ยทำไมรถมันค้างๆวะก็เลยพอลองนั่งดูใช่ไหมนั่งลงปั๊บ
ได้อยู่
รถเข้าคลัตช์ไม่ได้วะเนี่ยตื้อเห็นอยู่บ่
เห็นมี
แต่ว่าพี่ค่อยๆให้มันค่อยๆให้มันถ่วงไปเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่ถ้าเบรกเลยหัวสักเลย
ตัวนี้อยู่ข้างในใช่ไหม
มันรู้
อยู่ข้างในก็เข้าไม่ได้แล้วตอนนี้
คนเป็นอะเนาะถ้ามันคิดคงคิดว่า
เอาเอามาเอามา
เออ ถ้าคนไม่เป็นน่ะคือเบรกจึ๊กตายเลย หัวด่วนแล้ว
เมื่อกี้ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเหมือนคลัตช์ของรีเบลเนี่ยจะมีปัญหานะครับ แต่เราก็แก้ไขเฉพาะหน้าไปแล้วก็กลับมาขับได้เหมือนเดิมครับผม แต่ก็ต้องระวังนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขื่อนพนมไพรยโสธรนะครับผม โอเคครับ เราก็ถ่ายรูปที่เขื่อนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกลับบ้านกัน เหตุการณ์ทริปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นไวมากเลยนะครับ แต่ละ ช็อตเนี่ย ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปเรามาถึงตอนนี้ผม TheSkyRacing ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ